อืมวันนี้เด็กมากินตำป่าครับ วันนี้เราจะมากินตำป่ากับ เอฟ ซี นะจ๊ะ
ไปตัวใต้ ได้ตัวตัวนึง
จักเดี๋ยวใช่ไหม เป็นยังไงน้อย พากันหัวกัน
มันได้ตัวตัว
ไอ้ไปนะ
แย่กูขลุกเลย
เนี่ย
มีคนมา เต็ม
โอ้กูชอบกินละ กูชอบกินละไอ้
คนคนอื่นหมด
เขามาเจ้าเลยไอ้
นั่นอยู่
ตัวเปอร์เซ็นต์ไหน
หลายคนอยู่บ่
อู้หลายไอ้
เก่ง
เกิดก็ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะจะพาเล่นเล่นกับเพลงสั้นจะไปเล่นกับเพลงสั้น เห็นมาหลดอืมมากับมาหลดลังไหลกับมาหลด
กินกับสาวเจ้าเลย
มาสำใดกับมาเอฟซีก็เลยเพราะว่ามันยืนมันจอดรถอยู่บนบักกันกาเขามาวันนี้เห็นหมูตัวมากกว่าเนาะ
แมนไปชิกาเขาไปเขากาเฮ้ยบ่เหลือเลย
เออ
มาเร็ว
โอ้บ่เหลือ
ขอถ่ายรูปสิดอก
เดซเลยไอ้
ลังไหลเขามาเหรอ